สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเก็บบักถั่วคือเก่าแล้วครับนี่ หน่วยหลายอยู่ครับนี่ ว่าเก็บซุมื้อครับนี่ เอามันกำลังออกดอกออกผลหลายครับช่วงนี้
บ่ได้ปลูกโตอีกเนาะ
จะปลูกอยู่นี่เบิ่งส่งคันบ่คือก็จะปลูก
นายอยู่ไส
บ่ทันได้นี่เลยบ่นี่
ฮะ
เอ้ยกลัวมันขึ้นบ่ได้แม่งเต่าทองหลายโพด
เรียกว่ามันเล่งแม่งมันหลาย
นี่ครับพี่น้องหน่วยดกครับโลนี่ครับ
จอหลายเห็น
คันเฮาเด็ดหมุนออกไปนี่ครับนี่ห้อยหมุนออกมันก็จะออกดอกต่อครับนี่ เพราะว่าป้ายดอกมันยังครับ
เพราะมันจอหลายก็ของยายหลีมันเป็นหยัง
โอ้เรื่อง อื้อหยังขึ้นมาสูง
ฮะ
อื้อ เกี่ยวหน่วยบักถั่วไว้ครับ
บ่ขาย เออหมดงามเด้นี่ ก็พักมันเนาะ อืม
นี่ครับพี่น้อง สอง สามเงานี่แหละครับนี่ได้ซ้ำนี่ครับผม ว่าผมปลูกกระต๊อดกระแตดครับปลูกเสริมครับปลูกหลายอย่างครับมันก็ต้องเก็บแบบนี้ครับ หน่วยหลายครับพี่น้อง หมดงามแดงได้มาอยู่น้ำดอกเนาะ
ขึ้น โจอีกตัว
เช้านี้จะได้หลายบาทอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งครับหน่วยดกครับ ครับ อาชีพเสริมครับรายได้ซุมื้อครับนี่ บ่ต้องไปไสครับนี่อยู่เฮ็ดสวนครับนี่
อยู่ใน
เอ้ยลุงงาเก็บแค่น้อยๆ
ตัวนี้ไหม
ไปถ่ายมันหน่วยงามงาม
โอ้ตัวนี้ไหม
มันหน่วยหยังไต่
มัน ไต่ขึ้นมานี่เด้ หน่วยแต่ว่าแม่งหยังโอ่าอืม
ยังหลายอยู่เดะเนาะ
โจนำล่ะ
โจหลาย
ของยายลี่เขาบ่มีโจดอก
เจลี่หมดโจแล้ว
นี่ครับพี่น้องมันดกมันก็ม่วนครับนี่เก็บ บ่ได้ง่ายเลยครับนี่ ผักปลอดสารครับพี่น้อง มันจะกรอบครับนี่บักถั่วนี่
มันหวานตัว
อื้องานหน่วยนี่
เอาเปรี้ยวมาทันบ่
ขาวกินพูนเลย นี่ครับพี่น้อง
บ่ใหญ่ดอกสิบเอ็ดหน่วยเปรี้ยว
งามครับ
มาทันบ่
อ่าน
ยังเศร้าหน่วย
นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ หน่วยงามอีหลีครับ
รดน้ำได้จะได้ขึ้นสูงแห่ง
โอ้มันก็ขึ้นแล้วบัดนี้มันจะเป็นอันนี้สิ มันบ่ค่อยงามนำเขาหรอกมันมีปุ๋ยโคกใส่
ปีหมดเนาะ หมดอันนี้ปุ๋ย ถุงปุ๋ยเอามาใส่หยัง มันก็ตาย
นี่ครับพี่น้อง งามครับโอ้หมดงาม
ตัวนี้มันส่งผล
นอหลายอยู่พี่น้อง แต่กำลังนอนหน่อยๆครับ
ไม่หุ่นแหนงเอาหมดเลย ตัดเอาหมดนี่
ไปเผาครับนี่ห่อหมกครับเสียบพี่น้อง
ตัดครึ่งหนึ่ง ตัดเอาครึ่งหนึ่งเออ
นี่โคมันสุด หน่อใหญ่ครับพี่น้อง มีแต่นอนน้อยๆครับนี่กำลังโผล่ครับ
ว่า เอาอะไร
โอ้โห
ทิมทิมลงสระเลยแน่นี่ขึ้นยังเยอะเลย
เอาลงคลองครับ นี่ครับผมงูเหี่ยวครับเก็บซุมือลงซุมือครับหน่วยจนใหญ่ครับ ครับ อันนี้มันเขียวใส่กันเหมือนพูนอยู่พูนหน่วยบักใหญ่เลยเด้อลุง
ลงอีก
อืมนอน
โอ้ย เห็นว่า
เออ นี่พี่น้อง แต่ดุดคือเก่าครับผม บักงูเหี่ยวนี่ ไว้มันปล่อยหมดสภาพแล้วครับนี่ แต่ว่าก็ยังเสียบคือเก่าครับนี่ หน่วยสิบ่ยาวครับหน่วยสั้นๆครับ มันป้ายแล้วครับนี่ พอได้ดุดไต่ลางแล้วเนี่ย ไปเก็บทางนอกก่อน ครับพี่น้องหน่วยอื้อ
ฮ้ย อู้ ผู้ใดแหน่บ่เห็น
อาแม่ว่าเก็บถุงมือมันได้ลงกันยังวะเอาไว้
หน่วยบักใหญ่เลยครับ
เออเอาไว้
นอนกูรูเลยครับ
เอาไว้ที่เจ็ด
เอาไว้โลด
เออมันหน่วยด้นน่ะเนาะ ก็หน่วยด้นละได้หน่อย
แล้ว โอ้
เจียวเสียบน้ำเจียวปุ่นอยู่
กรอบเนาะ เท่าหรือว่าโรงงาน
เอาหยัง
ต้นแกอย่าเอาตัวนั้นเอาไว้แนว
โอเคล่ะ
ใหญ่ไว้นำ
นี่ครับ ได้บ่แม่นน้อยๆครับพี่น้อง
หมดตอนนี้จะหลง
เก็บบักถั่วต่อครับผม พี่น้องกล้วยที่ผมปลูกไว้ครับนี่กำลังเขียวงามเลยครับนี่ กล้วยหอมทองครับนี่โอ้ยหอมเขียวครับ
ผมเขียว
นี่ครับกำลังงามเลยครับ แต่ว่าใต้หลุมหนึ่งครับพี่น้อง กำลังขึ้นเขียวงามเลยครับ
วันนี้เห็นสองหน่วย
ใต้อยู่นี่แหละครับหลุมหนึ่ง จักมันเป็นอีหยังครับ มันจอบ่ลงงาบ่อี
เห็นสองหน่วย
มันจะดอก
นี่เหลือหนึ่ง
ฮะ
นี่เหลือหนึ่ง
ใหญ่อยู่บ่
ตั้ง นี่อันนี้เบิ่ง
นี่เด้โจลง ใหญ่ อู้อยู่ข้างใต้
ใหญ่
ได้อยู่ พูด
โอ้เห็นนะ
เห็นสองหน่วย
นี่ครับพี่น้องโจครับนี่อยู่ใต้นี่ครับ กำลังโจครับปลูกแต่รุ่นแล้วครับ
ตัวนั้นบ่ติดดอกเน่าแล้ว
เอ๊ะ
นี่สิติดบ่
ฮะ
ตัวนี้สิติดบ่
โอ้ปีกอะเพาะแม่นงานหน่วยดกครับ โอ้ก็โจหลายครับ
อะ ถ้าฝนนะ หดงามแดงหลายแห้ง นะ เฮ้ยหน่วย แต่ว่าหมดงามแดงนี่ว่าขึ้น เฮ้ยหน่วย มันเห็นได้หง โจะ
นี่ก็ ปลูกยากพี่น้องแตงกวานี่ แมงมันหลายครับ
ท่านหมดแล้วนี่ วันนี้เหนื่อยหลายนี่แหละงาม เต็มกระตาเลย
ปลูกทินๆก็ยังได้ครับ นี่ก็เป็นบักพริกครับนี่บักอึก็อยู่นำกันหมดครับ ผมจะปลูกผสมผสานกันเลยครับ มันก็เลยเป็นหลายอย่างแบบนี้ครับ นี่ครับ จัวหลายเด้อครับพี่น้องพริกกำลังดอกครับนี่จัวก็หลายครับนี่
โอ้ยน้องเด้
ใบหดครับนี่ จะเป็นน้ำอีหยังครับ มื้ออื่นก็ได้เก็บอีกครับ นี่ครับ ถึงบักงูเงี้ยวบัก ถั่วครับถั่วฝักยาวครับได้เป็กกะตาครับนี่ ครับให้พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับแต่ละเสาครับนี่ บักถั่วฝักยาวกับงูเงี้ยวครับนี่เดี๋ยวผมจะยกให้เบิ่งครับ ทั้งพี่สิหน่วยบ่ค่อยงามคือทั้งเริ่มแรกพุ่นเนาะครับ นี่ครับแต่ละเสาครับนี่นี่ก็เป็นบักงูเงี้ยวครับพี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่ดอกครับมันคอยป้ายล่ะครับนี่ ให้พี่น้องได้เห็นครับนี่แต่ละเสาครับรายได้ครับเห็นเห็นเลยครับนี่ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ